สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ฟังด้วยนะครับก็พบกับผมธีรพงศ์โสดาศรีอดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ในรายการด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ครับก็ เรามีนำเสนอให้ท่านได้เป็นฟังเป็นประจำนะครับ สำหรับรายการของเราในวันนี้นะครับผมก็จะนำเรื่องราวของประเทศไทยเรา นะครับ ใน ฐานะที่เป็นราชอาณาจักรนะครับก็จะนำมาเล่าให้ฟังนะครับพอสังเขปรวมทั้ง รัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลปัจจุบันนี้นะครับในเวลาที่พอจะมีนะครับ สำหรับประเทศไทยเราเนี่ยท่านผู้ฟังครับ ชื่ออย่างเป็นทางการก็อย่างที่ท่านทราบราชอาณาจักรไทยครับ ราชอาณาจักรไทยของเราก็ตั้งอยู่กึ่งกลางครับ ส่วนที่เป็นภาคพื้นทวีปของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ พรมแดนด้านทิศตะวันตกและทิศเหนือ ติดกับ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็ติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว แล้วก็ทิศตะวันออกติดกับราชอาณาจักรกัมพูชาทิศใต้ติดต่อกับประเทศมาเลเซียครับ เนื้อที่ของประเทศไทยเราในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตรครับ เมืองหลวงของประเทศไทยเราที่เขาบอกว่าเป็นเมืองหลวงที่ชื่อยาวที่สุดในโลก นะครับก็เราก็คงจะจำได้บ้างไม่ได้บ้าง กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักกะทัตติยะวิษณุกรรมประสิทธิ์ นี่คือชื่อที่ กรุงเทพมหานครที่บอกว่าเป็นชื่อเมืองหลวงที่ยาวที่สุดในโลกนะครับแต่ชื่อย่อๆ กรุงเทพมหานครครับ กรุงเทพมหานคร ไม่มีปยันน้อยนะครับ ถ้าจะมีปยันน้อยกรุงเทพปยันน้อยนะครับ ประเทศไทยของเราหรือราชอาณาจักรของไทยเราเนี่ยนะครับเราเสียแผ่นดินมาแล้วนะครับสิบสี่ครั้ง ครั้งที่สิบห้า สี่จุดหกกว่าตารางกิโลเมตรนะครับแถวใกล้ๆกับปราสาทเขาพระวิหารนั่นแหละนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เหลือพื้นที่อย่างที่เรียนท่านรับทราบคือ ห้าแส นหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตรครับ ประชากร เอาประมาณก็แล้วกันนะครับท่านผู้ฟังครับ เอาประมาณเจ็ดสิบล้านคน จำได้ง่ายๆครับ หนึ่งส่วนสามก็อยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่แหละนะครับพื้นที่หนึ่งส่วนสามก็อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับ ประชากรส่วนใหญ่ของไทยเรานะครับก็ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาพุทธครับ ภาษาราชการของไทยเราคือ ภาษาไทยครับ ราชอาณาจักรไทยเราเนี่ยมีการปกครองในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข พระประมุขขององค์ปัจจุบันก็ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลปัจจุบันนะครับ สิบรัชกาลนะครับในขณะนี้ก็ถือว่ายาวนาน สองร้อยสี่สิบสาม ปีนะครับจากที่ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า สมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ ธงชาติ ธงชาตินี่ก็มี ตราสัญลักษณ์ ที่ กล่าวถึง สถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ที่เรียกว่าธงไตรรงค์นะครับ ซึ่ง การใช้ธงเป็นเครื่องหมายของราชอาณาจักรไทยนะครับ ก็มีพัฒนาการมาจากธงประจำเรือสินค้าในสมัยอยุธยาครับ ก็คือเป็นภาพพื้นสีแดงเกลี้ยง สมัยอยุธยานะครับ พื้นสีแดงเกลี้ยงสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับที่มีเรือ สินค้าจากฝรั่งเศสเข้ามานะครับ ฉะนั้นก็เราใช้ผ้าพื้นสีแดงเกลี้ยง พอถึงรัชกาลที่หนึ่งครับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับก็มีพระราชดำริว่าเรือหลวงกับเรือราษฎรควรมีเครื่องหมายแตกต่างกัน ฉะนั้นก็มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้เพิ่มรูปจักรลงบนกลางผืนธง เป็นเครื่องหมายสำหรับเรือหลวง นะครับ จักรนะครับ ต่อมารัชกาลที่สองก็โปรดให้เพิ่มรูปช้างเผือกไว้กลางวงจักรในธงของเรือหลวง พอถึงรัชกาลที่สี่ก็โปรดให้ยกรูปจักรออกเสีย คงเหลือแต่รูปช้างเผือกบนผืนแดง ให้ใช้ทั่วไปทั้งเรือหลวงและก็เรือราษฎรของชาวสยามครับ ข้อต่อมาครับ รัชกาลที่ห้าพูดแบบสั้นๆรวบรัดเลยนะครับก็โปรดให้ใช้คำว่าธงชาติสยามเป็นครั้งแรก นะครับในรัชกาลที่ห้านะครับธงชาติสยาม เป็นธงที่ใช้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ สำหรับใช้ชักในเรือของพ่อค้า แล้วก็เรือทั่วไปของชาวสยาม แล้วก็ได้ใช้เป็นธงชาติสยาม สืบต่อมาจนถึงรัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับ ต่อมาครับ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ครับ จึงโปรดเกล้าให้เปลี่ยนรูปช้างกลางผืนธงแดงเนี่ย เป็นรูปช้างทรงเครื่อง ยืนแท่นหันหน้าเข้าข้างเสา ต่อมาก็ทรงทดลองใช้ธงริ้วขาวสลับแดงห้าแถบ ที่สนามเสือป่า จนกระทั่งในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ครับ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เปลี่ยนแถบสีแดงตรงกลางเป็นสีน้ำเงินครับ โดยได้กำหนดว่าสีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ แล้วก็พระราชทานนามว่าธงไตรรงค์นะครับนี่คือในรัชกาลที่หกนะครับ ต่อมาพูดถึงตราแผ่นดินของราชอาณาจักรไทยครับ สำหรับตราแผ่นดินของราชอาณาจักรไทยหรือว่าพระราชลัญจกรประจำแผ่นดิน ก็หมายถึงตราประทับกำกับพระประมาภิไธยของพระมหากษัตริย์หรือว่ากำกับพระนามหรือนามผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ซึ่งลงพระนามหรือนามในพระประมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ ก็สร้างขึ้นครั้งแรกในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าครับ ลักษณะของตราแผ่นดินก็จะเป็นรูปวงกลม ภายในก็เป็นตราพระราชลัญจกรในแต่ละรัชสมัย เช่นในสมัยรัชกาลที่ห้า ก็เป็นรูปตราอาม ภายหลังก็โปรดให้เปลี่ยนเป็นพระราชลัญจกรพระครุฑผ้า โดยมีอักษรพระปรมาภิไธยที่รอบขอบเปลี่ยนไปในแต่รัชกาลครับ พระราชลัญจกรประจำแผ่นดินรัชกาลปัจจุบันจึงมี อักษรพระปรมาภิไธย นะครับของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสยามินทราธิราชประมาณนี้นะครับ และก็มาจนถึงปัจจุบันนี้ ตอนนี้ประวัติความเป็นมาของพระราชวงศ์ไทยครับ เรามีพระราชวงศ์นะครับหลากหลายนะครับหลายราชวงศ์นะครับ และราชวงศ์ปัจจุบันก็พระบรมราชจักรีวงศ์เจ็ดราชวงศ์ครับที่เรามีนะครับราชวงศ์พระร่วงราชวงศ์ สุโขทัยราชวงศ์ปราสาททองราชวงศ์บ้านพลูหลวง ต่างๆเหล่านี้แหละนะครับ สำหรับดินแดนที่เป็นราชอาณาจักรไทยปัจจุบันนะครับก็มีประวัติความเป็นมาของผู้คนและพัฒนาการบ้านเมืองติดต่อกันมาหลายยุคหลายสมัย ปรากฏหลักฐานที่เป็นโบราณสถานโบราณวัตถุและศิลปวัตถุรวมทั้งจารึก ว่า นับตั้งแต่เมื่อราวพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดเป็นต้นมา ก็มีพัฒนาการเป็นบ้านเป็นเมือง มีกษัตริย์เป็นผู้นำของแว่นแคว้นต่างๆ จนกระทั่งในพุทธศตวรรษที่สิบเก้าก็ได้เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ นะครับดังหลักฐานที่ชัดเจนบอกว่า มีบ้านเมืองของกลุ่มคนไทยที่เกิดขึ้นใหม่เช่นล้านนา ล้านนานะครับในภาคเหนือตอนบน แล้วก็สุโขทัย ใน ภาคเหนือตอนล่าง ส่วนภาคกลางก็มีกลุ่มบ้านเมืองที่พัฒนาขึ้นมาจากบ้านเมืองเดิมได้แก่ละโว อโยธยาครับ ซึ่งก็มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองละโวหรือว่าลพบุรีในปัจจุบัน นะครับแล้วก็สุพรรณภูมิครับ เนี่ยก็มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองสุพรรณภูมิหรือว่าเมืองสุพรรณบุรีในปัจจุบันนี้ ภาคใต้ก็มีศูนย์กลางอยู่ที่นครศรีธรรมราชครับ ต่อมาครับในตอนปลายพุทธศตวรรษที่สิบเก้า ละโวอโยธยา กับสุพรรณภูมิครับก็ได้รวมกันเป็นอยุธยา ครั้นถึงพุทธศตวรรษที่ยี่สิบครับอยุธยา ก็ได้ผนวกกับสุโขทัย ไว้ในฐานะเมืองประเทศราช ส่วนล้านนาก็ยังคงดำรงตำแหน่งเป็นบ้านเมืองสืบมากว่าห้าร้อยปี จนถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์จึงผนวกเชียงใหม่หรือว่าล้านนาครับเข้าเป็นส่วนหนึ่งของพระราชอาณาจักรสยามครับเนื่องจากว่าในตอนนั้นก็มีข่าวคราวว่าอังกฤษเนี่ยนะครับก็อยากจะได้ ฉะนั้นรัชกาลที่ห้านะครับก็ได้ไปขอนะครับเจ้าดารารัศมีนะครับจาก พระราชธิดาของกษัตริย์เชียงใหม่นะครับก็มาเป็น นางสนมประมาณนี้นะครับ ต่อมาเมื่อพศสองพันสามร้อยสิบครับ อาณาจักรอยุธยาซึ่งเป็นศูนย์กลางการเมืองการปกครองมายาวนาน สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีครับก็ล่มสลายลง ในปีเดียวกันนั้นครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ทรงกอบกู้เอกราชและสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีแห่งใหม่ แต่ว่าอยู่ได้ไม่นานครับ สิบห้า ปีครับ จนกระทั่งปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชก็ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีแห่งใหม่ก็ย้ายจากกรุงธนบุรีนะครับข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาเป็น กรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งก็คือบริเวณที่เรียกว่าพระบรมมหาราชวังแล้วก็ ส่วนต่างๆในปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงปราบดาภิเษกรับการอัญเชิญจากเหล่าเสนามาตย์ราษฎร ก็เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ชื่ออย่างเป็นทางการของราชวงศ์จักรีเนี่ย คือพระบรมราชจักรีวงศ์นะครับท่านผู้ฟังครับพระบรมราชจักรีวงศ์ครับ ก็ได้สถาปนานะครับเมื่อวันที่หกเมษายน ปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ครับ ก็ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีบนฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วก็โปรดให้ตั้งการพระราชพิธียกเสาหลักเมืองครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า แล้วก็สร้างพระมณเฑียรสถานนะครับ แต่พอประกอบพระราชพิธีได้ นะครับคือทำพอให้ประกอบพระราชพิธีได้ต่อมาครับเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งการพระราชพิธีปราบดาภิเษกโดยสังเขปขึ้น เพื่อให้เป็นสวัสดิมงคลแก่บ้านเมืองและพระราชวงศ์เป็นเวลา สาม วันนะครับ ครั้นถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับจึงเสด็จโดยกระบวนพยุหยาตราจากกรุงธนบุรีมายังกรุงเทพมหานครครับ ก็ทรงประกอบพระราชพิธีปราบดาภิเษก เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ หลังจากนั้นก็โปรดให้สร้างพระราชนิเวศ มณเฑียรสถาน สร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามเป็นพระอารามหลวงภายในพระบรมมหาราชวัง แล้วก็นำพระแก้วมรกตนะครับจาก วัดอรุณราชวรารามนะครับมาประดิษฐานอยู่ที่วัดพระแก้วนะครับเพราะว่าพระองค์ท่านก็คิดว่านะ สมัยอยุธยาก็มีวัดพระศรีสรรเพชญ์ นะครับมี พระศรีสรรเพชญ เป็นที่เคารพสักการะของชาวไทยแต่เมื่อพม่ามา โจมตี เผา ลอกทองไปหมดนะครับแล้วก็เอาพระศรีสรรเพชญไปด้วย ฉะนั้นนะครับ พระองค์ก็จึง ได้ อัญเชิญพระแก้วมรกตแล้วก็มีการสร้างพระบรมมหาราชวังเหมือนกันกับสมัย กรุงศรีอยุธยานะครับมีสร้างวัด พระ แก้วมรกตอัญเชิญมาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับมีการขุดคลองก่อกำแพงก่อป้อมปราการเสร็จสมบูรณ์ แล้วก็โปรดให้สมโภชพระราชทานนามว่ากรุงเทพมหานคร บวรรัตนโกสินทร์นะครับ ตอนแรกใช้คำว่าบวรนะครับ พอต่อมาครับก็สมัยรัชกาลที่สี่ก็โปรดให้แปลงนามในตอนท้ายว่าอมรรัตนโกสินทร์นะครับ ซึ่งก็มีพระมหากษัตริย์สืบราชสันตติวงศ์ทรงปกครองต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้สิบรัชกาลครับนี่คือพระบรมราชจักรีวงศ์นะครับ ตอนนี้มาพูดประวัตินิดหนึ่งพระราชกรณียกิจนิดหนึ่งของแต่ละพระองค์นะครับ รัชกาลที่หนึ่งครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนี่ครับ พระนามเดิมด้วง หรือว่าทองด้วง ก็เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก และพระราชนีชื่อหยกครับ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า พระราชกรณียกิจสำคัญของพระองค์รัชกาลที่หนึ่งก็คือทรงสถาปนาความเป็นปึกแผ่นของบ้านเมืองทั้งฝ่ายราชอาณาจักรและศาสนาจักร นับตั้งแต่สถาปนากรุงเทพมหานคร ดังพระราชปณิธานของพระองค์นะครับที่ได้กล่าวไว้ซึ่งพวกเราส่วนหนึ่งก็คงพอที่จะรับรู้ ตั้งใจจะอุปถัมภก ยอยกพระพุทธศาสนา ป้องกันขอบขันธสีมา รักษาประชาชนและมนตรีนะครับซึ่งก็ จัดการป้องกันประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสามปีหลังจากที่สร้างกรุงเทพมหานครมีศึกเก้าทัพ พม่าหวังที่จะมาโจมตีให้แหลกสลายไปอีก แต่ด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์ รวมทั้งเหล่าพระสกนิกรก็สามารถป้องกันกรุงเทพมหานครและเมืองต่างๆไว้ได้นะครับแล้วก็ตรวจตรวจสอบชำระกฎหมายต่างๆเพราะว่าสมัยอยุธยากฎหมายต่างๆถูกเผาไปเยอะนะครับ ฉะนั้นก็มีการชำระกฎหมายนะครับมีกฎหมายตราสามดวงราชสีห์คัชสีห์แล้วก็ตราบัวแก้วดังกล่าวนะครับทรงฟื้นฟูทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับก็โปรดให้รวบรวมพระคัมภีร์ที่มีในบ้านเมืองทำสังคายนาพระไตรปิฎกฉบับที่สมบูรณ์ที่เรียกว่าฉบับทองนะครับ โปรดให้ตรากฎพระสงฆ์รวมทั้งทรงฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมของทุกชาติทุกสาขาให้รุ่งเรืองเสมือนหนึ่งที่ครั้งบ้านเมืองยังดีในสมัยอยุธยาครับ นั่นก็คือรัชกาลที่หนึ่งนะครับ พระองค์สวรรคตนะครับเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนสองพันสามร้อยห้าสิบสองครับ พระชนมพรรษาเจ็ดสิบสามพรรษาทรงครองสิริราชสมบัติยี่สิบเจ็ดปีครับ พระมหากษัตริย์ของไทยเราแต่ละพระองค์ท่านผู้ฟังครับ มาถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะ แต่ละพระองค์นะครับมีพระราชกรณียกิจก็แตกต่างตามบริบทของสถานการณ์บ้านเมือง อย่างในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับศึกเสือเหนือใต้อย่างเยอะนะครับ จากนั้นพม่านะครับก็รุกรานเราอยู่ตลอดเวลา พระองค์ก็เก่งทางด้านการรบ นะครับเก่งทางด้านการศึกสงครามเก่งทางด้านการวางแผนนะครับนี่คือรัชกาลที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับรัชกาลที่สอง พอรัชกาลที่สองมานะครับบ้านเมืองก็สงบเรียบร้อยดีแล้วนะครับฉะนั้นเพื่อฟื้นฟู จิตใจของพระสงฆ์นิกร รัชกาลที่สองนะครับก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับพระนามเดิมฉิมครับ ก็เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชแล้วก็สมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับปี สองพันสามร้อยสิบ ครับ ก็เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเมื่อปี สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ครับ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ศิลปินและตอนนี้ทรงพระปรีชาสามารถส่งเสริมศิลปะหลายสาขา ทั้งทางด้านกวีนิพนธ์อย่างที่เราว่านะครับ สุนทรภู่ มีชื่อเสียงก็ในสมัยนี้แหละนะครับเพราะว่าประชาชนตอนนี้ก็เสียขวัญจากศึกสงครามฉะนั้นเมื่อผ่านพ้นไปแล้วก็ฟื้นฟูจิตใจของประชาชนดุริยางคศิลป์นาฏศิลป์วิจิตรศิลป์แกะสลักต่างๆนะครับงานศิลปะ ฉะนั้นยุคนี้คือรัชกาลที่สองครับจึงเป็นยุคทองของวรรณคดีและศิลปกรรม พระราชกรณียกิจสำคัญนอกเหนือจากฟื้นฟูศิลปกรรมทุกแขนงเป็นแบบแผนงานศิลปะของชาติสืบมาแล้วก็ยังเป็นยุคสมัยของการสร้างความมั่นคงโดยสร้างเมืองสร้างป้อมปราการชายทะเลแล้วก็เริ่มมีชาติตะวันตกนี่ครับเข้ามาเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีอีกครั้งหลังจากที่เสียกรุงศรีอยุธยาไปแล้วนะครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับเสด็จสวรรคตเดือนกรกฎาคมปี สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ครับ พระชนมพรรษาก็ ห้าสิบเจ็ด พรรษา ครองสิริราชสมบัติ สิบห้า ปีครับ พอรัชกาลที่สามตัวนี้นะครับ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้า พระองค์มีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าทัพครับ หม่อมเจ้าทัพนี่เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองนะครับแล้วก็สมเด็จพระศรีสุลาลัย ซึ่งพระนามเดิมคือเจ้าจอมมารดาเรียม นะครับ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันสามร้อยสามสิบ เถลิงถวัลยราชสมบัติ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด นี่ก็มาถูกที่ถูกเวลาเหมือนกันครับรัชกาลที่สามนะครับ การค้าขาย พระองค์เก่งนะครับ แต่งเรือสำเภาไปค้าขายที่เมืองจีน นะครับ แล้วก็ มีเงินมีทอง จนรัชกาลที่สองบอกว่าเป็นเจ้าสัวน้อย เจ้าสัวน้อยเงินถุงแดงที่ไทยบ้านไทยเมืองก็เกิดขึ้นในรัชกาลนี้แหละนะครับการสร้างวัดสร้างวาไม่น้อยกว่าเจ็ดสิบวัดที่เราเห็นนะครับฝรั่งมาเที่ยวกันเยอะแยะก็ในสมัยรัชกาลของพระองค์นี่แหละนะครับรัชกาลที่สามนะครับ ฉะนั้นนะครับเมื่อ พระองค์ได้ขึ้น ครองราชสมบัติแล้ว นะครับก็ทรงวางรากฐานทางด้านการค้าครับโดยส่งเสริมการค้าสำเภาจีนการค้ากับตะวันตกที่เข้ามาเจรจาขอทำสัญญาทางการค้า โปรดให้เพิ่มพูนรายได้โดยอนุญาตให้เจ้าภาษีนายอากรผูกขาด ไปจัดเก็บภาษีที่เรียกว่าระบบเจ้าภาษีนายอากรนะครับ พูดง่ายๆว่าไปรับเหมาในแต่ละจังหวัด นะครับแล้วก็เอาเงินมาส่งคลัง นะครับ ซึ่งก็ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ สถาปนาพระอารามหลวง สามแห่งแห่ง ปฏิสังขรณ์วัดต่างๆสามสิบห้าวัด แล้วก็ให้เอกชนต่างๆนะครับเจ้านายพระบรมวงศานุวงศ์ให้สร้างวัดอย่างที่ว่าไม่น้อยกว่าเจ็ดสิบวัดทั้งหมดเนี่ยนะครับ พระราชทานพระบรมราชานุญาตนะครับให้สร้างวัดสร้างพระอาราม แล้วก็โปรดให้รวบรวมชำระแต่งตำราต่างๆโดยใช้วัดเป็นศูนย์กลางในการศึกษาแล้วก็เผยแพร่ความรู้ก็เป็นการวางรากฐานทางด้านสังคมและวัฒนธรรมของบ้านเมืองในช่วงที่ประเทศกำลังปรับเปลี่ยนและเตรียมพร้อมรับการเข้ามาของชาติมหาอำนาจตะวันตกครับ ซึ่งก็รายการที่สามก่อนที่ท่านสวรรคตท่านบอกว่าการศึกข้างพม่าการศึกข้างยวนการศึกข้างเขมรต่อไปนี้จะไม่มีแล้ว ต่อไปนี้ ให้ระวัง การศึกจากล่าอาณานิคมจากชาติตะวันตก นะครับ ฉะนั้น ในหลวงรัชกาลที่สามสวรรคตนะครับสองเมษายนสองพันสามร้อยเก้าสิบสี่พระชนมพรรษาก็ หกสิบสี่พรรษาทรงครองสิริราชสมบัติยี่สิบเจ็ดปีครับเนี่ยครับ พอพระองค์สวรรคตปั๊บ ก็เป็นจริงตามนั้นนะครับรัชกาลที่สี่ครับเป็นโชคดีของไทยเราอีกละท่านผู้ฟังครับโชคดียังไงครับ รัชกาลที่สี่เนี่ยจริงๆแล้วจะต้องขึ้นครองราชย์นะครับในรัชกาลที่สาม แต่นะครับพระองค์ก็ยี่สิบปีขณะนั้นนะครับแต่รัชกาลที่สี่นี่สี่สิบเจ็ดปีนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าพระองค์นะครับจะ ถือได้ว่านะครับยังไม่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นครองราชย์แต่ด้วยความ นะครับมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญหลากหลาย ในสมัยนั้นพระองค์ดำรงตำแหน่งทั้งถ้าเทียบยศในปัจจุบันนี้ครับตำแหน่งในปัจจุบันนี้เป็นทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศเป็นทั้งรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเป็นทั้งรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์เป็นทั้ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นทั้ง ประธานกฤษฎีกา นะครับหมายถึงรัชกาลที่สามนะครับฉะนั้นเสนาอมาตย์จึงนะครับ ได้อัญเชิญให้ขึ้นครองราชย์ส่วนรัชกาลที่สี่ซึ่งมีสิทธิ์ที่จะครองราชย์แต่ว่าอย่างยี่สิบปีและที่สำคัญทรงผนวดอยู่ ฉะนั้นการที่รัชกาลที่สี่ ทรงผนวดก็ได้ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อที่จะรองรับพวกยุโรปที่จะเข้ามาแล้วนะครับตั้งธรรมยุติกนิกายนะครับแล้วก็ให้ลูกให้หลานได้เรียนภาษาอังกฤษเพื่อเตรียมความพร้อมนี่เป็นโชคดีนะครับของไทยเราพระองค์ได้นะถือได้ว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ ตาดูดาวเท้าติดดิน ตาดูดาวคือส่องกล้อง ชอบดาราศาสตร์โหราศาสตร์ นะครับศึกษามาอย่างมีหลักฐาน ว่ากอที่ประจวบคีรีขันธ์พระองค์ก็ได้ ทำนายแล้วก็เป็นจริงตามนั้นนะครับเท้าติดดินบิณฑบาตยี่สิบเจ็ดปีครับท่านผู้ฟังครับ จนได้พบหลากหลายความเดือดร้อนต้องการของประชาชนซึ่งไม่มีพระมหากษัตริย์ใดใน ทวีปเอเชียที่เรียนรู้ภาษาอังกฤษโต้ตอบเจรจาเขียนจดหมายได้แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็เป็นพระองค์ที่ได้ทรงศึกษาเรียนรู้ต่างๆเหล่านี้นะครับเตรียมความพร้อมเป็นกษัตริย์สมัยใหม่ปฏิรูปการเมืองให้ทันสมัยทั้งด้านการปกครองเศรษฐกิจสังคมและประเพณีวัฒนธรรมทัดเทียมกับนานาอารยประเทศนะครับสมัยนั้นกษัตริย์ในเอเชียพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เขียนภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับแต่รัชกาลที่สี่เป็นนะครับพูดได้ ทำนุบำรุงบ้านเมืองนะครับโดยเฉพาะยิ่งเชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์โบราณคดี หลักศิลาจารึกก็ค้นพบในสมัยรัชกาลที่สี่นี่แหละนะครับพระราชนิพนธ์ พระบรมราชาธิบายที่เป็นประโยชน์ในด้านการศึกษาอย่างยิ่งนี่คือรัชกาลที่สี่สั้นๆนะครับเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดพระชนมพรรษาหกสิบห้าพรรษาทรงครองสิริราชสมบัติสิบเจ็ดปีเอาละท่านผู้ฟังครับ เวลาสำหรับรายการวันนี้คงสมควรแล้วล่ะนะครับ พบกับผมธีรพงศ์โสดาศรีได้ใหม่และรายการของเราต่อไปในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ